Hello, students. Welcome to English class with Teacher Vina. Are you ready? Let's go. Smile and learn. Hi there. I'm going to teach you what the weather is like. What do you see through the window? That's right. It's the sun. When we can see the sun, we say it's sunny. Sunny. What do you see now? Oh, there are clouds. When we see many clouds in the sky, we say it's cloudy. Cloudy. What do you see through the window? The rain. When there are clouds, Droplets fall down, and we say it's raining. Rainy. Can you see that through the window? Whoa! It's thunder and lightning. When we see thunder and see lightning coming out of the clouds, we say there's a storm. Stormy. What do you see now? Whoa! There's snowfall! When it's cold and snowflakes fall from the sky, we say it's snowing. Snowy. What do you see through the window? Trees are moving and the wind is blowing heavily. When you see things moving or flying around in the street, that's because it's windy. Windy. Repeat after me. Sunny. Cloudy. Rainy. Stormy. Snowy. Windy. Great job! Class dismissed. What's your favorite weather? See you around! จากคลิปวิดีโอนะคะที่นักเรียนได้รับถมไปแล้วสามารถบอกครูได้ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไร very good เก่งมากค่ะวันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของ the weather สภาพอากาศค่ะ look at the picture and repeat after me ดูรูปภาพแล้วอ่านตามครูนะคะ n u m b e r 1 o n sunny what is it in Thai แปลว่าอะไรคะ very good แปลว่าแดดจัดแดดแรงค่ะ Number 2 วินดีลมแรงัมเ b อร์สรีเรนนี่ฝนตกัม m อร์โฟร์ฮอตร้อนัมายเลขหฟาเวทเปียัมาอร์สิกโคดหนาวต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ season s and clothes แปลว่าฤด,ดูและเสื้อผ้าการแต่งกายที่เหมาะสมในแต่และฤด,ดูค่ะ n u m b e r ร The cold season repeat after me อ่านตามนะคะ The cold season What is it in Thai แปลว่ารืดูหนาวค่ะ n u m b e r ร Scarf ผ้าพันคอ n u m b e r ร three, Gloves ถุงมือ n u m b e r ร Sweater เสื้อกันหนาว n u m b e r ร Pants กางเกงขายาวฤด,ดูต่อไปนะคะว่าเป็นฤดูอะไร The Hot Season What is it in Thai? v e y g o o d เป็นการทบทวนคำศัพท์นะคะเด็กๆที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว The Hot Season แปลว่าฤด,ดูร้อนค่ะ Number 2 Cap หมวกแก๊ปบไ r Sun Glasses แว่นกันแดด Shorts กางเกงขาสัาน้น n u m b e r ข T-shirt เสื้อยืด n u m b e r ข Tank top เสื้อกล้ามฤดูต่อไปค่ะ n u m b e r ข The rainy season The rainy season What is it in t h a i v e r y g o o d แปลวะ่าฤดูฝนค่ะ n u m b e r ข Rain coat เสื้อกันฝน n มายเลข Boots รองเท้าบูท number ข s w i m s u มสชุดว่ายน้ำาย sandals รองเท้าแตะแฟชั fashion, six. ่น number flip flops รองเท้าแตะฟองน้ำนักเรียนสังเกตนะคะข้อที่3 5และ6เรามีการเติม s หลังคำศัพท์เพราะว่ามี2ข้างนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเป็นการ ทบทวนความรู้เป็นการวิเคราะห์ข้อสอบดังนั้นให้เรียนนําสมุดมานะคะแล้วเขียนข้อ1ถึงข้อ5ค่ะเราจะมาฝึกทบทวนกันนะคะว่าเรามีความเข้าใจบทเรียนแค่ไหนถ้าใครไม่ทันหยุดวิดีโอของครูไว้นะคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Number 1 what's the weather like เวลานักเรียนทำข้อสอบนะคะภาษาอังกฤษให้นักเรียนมองหาคีย์เวิร์ดคือคำศัพท์ที่นักเรียนรู้เพื่อจะนำไปสู่คำตอบนั่นเองค่ะ ในประโยคคำถามนี้คุณครูหาคีย์เวิร์ดมาให้แล้วคือตัวสีแดงคำว่า weather แปลว่าสภาพอากาศดังนั้นต้องถามเกี่ยวกับสภาพอากาศในรูปภาพแน่นอนเลยแต่ถ้าบางคนไม่รู้นะคะวิเคราะห์ไม่เป็นคำว่า like แปลว่าชอบอาจจะหลงกลจะแปลว่าฤด,ดูที่ชอบหรือว่าสภาพอากาศที่ชอบแต่ว่าประโยคนี้ w a t s the weather like ไม่ได้แปลว่าฤดูหรืออากาศที่ชอบเป็นอย่างไรนะคะแต่จะถามว่า w a t s the weather like สภาพอากาศเป็นอย่างไร ข้อ A ค่ะ is rainy B. is sunny c is windy d is cold and wet try to answer ลองหาคำตอบดูนะคะนักเรียนใส่แค่ a b c หรือ d เท่านั้นค่ะมาตรวจคำตอบกันนะคะคำตอบคือข้อ b ค่ะตอบ is sunny จากรูปภาพแปลว่าแดดจัดแดดแรงค่ะใครถูกสามารถใส่หนึ่งได้เลยนะคะ อพิส่ศูค่ะต่อไป number two. จากรูปภาพนะคะ What season do you like? What season do you like? มองหาคีย์เวิร์ดก่อนค่ะคุณครูหาให้แล้วคือตัวสีแดง season แปลว่าฤดู like แปลว่าชอบคุณชอบฤดูอะไรจากรูปภาพที่จดกำหนดค่ะข้อ a I like the hot season B I like the cold season C I like the rainy season. D. It's windy, dry, and cold. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะตรวคำตอบค่ะคำตอบคือข้อ C นั่นเองข้อ C คือ I like the rainy season. ฉันชอบฤดูฝนค่ะตามรูปภาพนั 3. In the hot season, I am wearing a คีย์เวิร์ดนะคะคือตัวสีแดง hot season คือฤดูร้อนคีย์เวิร์ดตัวต่อไปค่ะ wearing well แปลว่าสวมใส่ฤดูร้อนสวมใส่อะไรถ้าไม่มีรูปภาพนั้นเองก็ดูเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับฤดูร้อนแต่ถ้ามีรูปภาพมาให้นั่นหมายความว่า,วาง่ายเลยค่ะข้อ a skirt b shorts c sandals d t-shirt try to answer ลองหาคำตอบกันดูนะคะ let's ตอบค่ะคำตอบคือข้อดีนะคะจากรูปภาพพรวัิ t-shirt แปลว่าเสื้อยืดค่ะส่วนข้อ b ข้อ c นักเรียนสามารถตัดได้เลยนะคะเพราะว่ามันมี s อยู่ด้านหลังแต่โจทย์เขาให้อะมาด้านหน้าแสดงว่าไม่น่าใช้คําตอบค่ะต่อไป number f I wear a uh, in the rainy season คีย์เวิร์ดค่ะคือตัวแรก wear แปลว่าสวมใส่สีแดงตัวต่อไปคือคําว่า ฤดูฝนนั่นเองค่ะสวมใส่อะไรในฤดูฝนถ้าไม่มีรูปภาพมาให้นักเรียนก็เลือกที่เหมาะสมแต่ถ้ามีรูปภาพมาให้แบบนี้ถือว่าง่ายเลยนะคะข้อ A Ra i n c o a t B scarf C flip f s o p s D s u n g s a s s e s try to answer ลองหาคำตอบกันดูนะคะตัวคำตอบค่ะ คำตอบสุอท้อ a เล i n c o a t แปลว่าเสื้อกันฝนนั่นเองค่ะ number 5 what do you wear in the cold season what do you wear in the cold season มองหาคีย์เวิร์ดก่อนค่ะคีย์เวิร์ดที่ครูหาให้คือตัวสีแดง wear แปลว่าสวมใส่ cold season คือฤดูหนาวกรณีนี้ไม่มีรูปมาให้คุณสวมใส่อะไรในฤดูหนาวข้อ a i wear a sweater b i wear a tank top C. You wear a raincoat. D. You wear a swimsuit. Try to answer. ลองหาคำตอบกันดูนะคะตวตอบค่ะคำตอบคือข้อ A. I wear a sweater. มาวิเคราะห์กันนะคะถาม U. ตอบ I. ดังนั้นข้อ C กับข้อ D นักเรียนตัดก่อนเลยนะคะเป็นตัวหลอกค่ะให้วิเคราะห์แค่ A กับ B. A, I w w e r r a s w e t t r r ชั้นใส่เสื้อกันหนาวส่วนข้อ b a, I wear a tank top ฉันใส่เสื้อกล้ามซึ่งคำตอบข้อ a เหมาะสมที่สุดค่ะรวมคะแนนได้เลยนะคะว่านักเรียนได้กี่คะแนนจากนั้นให้หนักเรียนถ่ายรูปส่งเข้าไปในลายกลุ่มของแต่ละห้องนะคะเพื่อดูว่านักเรียนทำงานได้หรือไม่ต่อไปค่ะเป็น Reading เป็นการทบทวนการอ่านนะคะให้หนักเรียน listen and say after me ให้ฟังและอ่านตามคุณนะคะ My name is Mark. I am a teacher. I like the hot season because the beach is beautiful. I like to wear a t shirt, shorts, flip flops, and sunglasses. In the hot season, v e r y good เมื่อสักครู่นะคะเป็นบทความหรือเป็น Le a d i n g แบบยาวนักเรียนอาจจะมีความมุนงงสับสนในการอ่านหรือการทำความเข้าใจคราวนี้ครูบอกเทคนิคง่ายๆให้นักเรียนจับเป็นประโยคแยกเป็นประโยคหรือแยกเป็นข้อๆเพื่อง่ายแก่การอ่านหรือง่ายง่ายแก่การทำแบบฝึกหัดหรือทำความเข้าใจลองมาดูกันนะคะข้อที่1ค่ะ My name is Mark เห็นไหมคะดูง่ายขึ้นอ่านง่ายขึ้น เซอ p จะมีอ่านตามคุณเลยค่ะ My name is Mark v e r y g o o d แปลว่าฉันชื่อมาร์คข้อที่2ค่ะ I am a teacher อ่านตามดังๆเลยค่ะแปลว่าฉันเป็นคุณครูถ้านักเรียนเปลี่ยนเป็น I am a student แปลว่าฉันเป็นนักเรียนหรือบางคนเปลี่ยนเป็น I am a doctor ซึ่งเป็นคุณหมอ เห็นไหมคะแค่ประโยคเดียวนักเรียนสามารถเปลี่ยนนักเรียนสามารถสร้างประโยคได้อีกมากมายเลยค่ะในภาษาอังกฤษต่อไป number t h ข้อที่3นะคะ I like the hot season เอาแค่นี้ก่อนค่ะนักเรียนอ่านตามเลยนะ Very g o o d I like the hot season แปลว่าฉันชอบหรือดูร้อนมาดูตัวสีเหลืองค่ะ because, because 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 แปลว่าเพราะว่าดูต่อนะ the beach the beach beach ตัวนี้แปลว่าชายหาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ the beach is beautiful the beach is beautiful แปลว่าชายหาดสวยดังนั้นข้อ3แปลว่าฉันชอบฤดูร้อนเพราะว่าชายหาดสวยเห็นไหมคะดูเหมือนยากแต่ว่านักเรียนค่อยๆแปลค่อยๆมองหาคีย์เวิร์ดมันจะง่ายมากๆเลยค่ะต่อไป number 4 i like to wear แค่ประโยคนี้ก่อนนะ i like to wear แปลว่าฉันชอบใส่ามาดูนะคะว่าใส่อะไรบ้างอะ T-shirt เสื้อ T ยืด Shorts กางเกงขาสั้น Flip-flops รองเท้าแตะ and และ s unglasses แว่นกันแดด in the hot season ในฤดูร้อนเห็นไหมคะพอแยกประโยคมาแล้ว ง่ายมากๆเลยค่ะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะเพื่อฝึกอ่านฝึกแปลฝึกทำความเข้าใจค่ะไม่ยากเลยนะคะสำหรับบทเรียนวันนี้ถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปทบทวนดูซ้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Take care of yourself ดู you แลตัวเองด้วยนะคะ n a t e r แล้วพบกันใหม่ Goodbye ค่ะ